สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิศวะจัดให้นะครับและเพจเทรดแบบวิศวะนะครับวันนี้ก็จะแจกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัว อี เอ ที่พัฒนามาจากตัวแรกที่เราที่เราแจกไปแล้วไอ้ตัวนั้นก็ก็ run มาน่าจะปีกว่าแล้วนะฮะ <coughs> แล้วก็ลูกค้าอะไรก็ run ที่เคยซื้อหนังสือนี่ก็จะเป็นอารมณ์เดียวกับว่าเอ้ยถ้าซื้อคอร์สด้วยเอา อี เอ ตัวนี้ไปด้วย นะครับแล้วก็หรืออยากจะเอา อี เอ ของเราไปใช้ฟรีๆก็ได้นะครับแต่มีเงื่อนไขแค่ข้อเดียวเองนะครับไม่มีอะไรมากมายอยากเติมเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับซึ่ง เจ้าตัว อี เอ ตัวที่แล้วนะครับข้อจำกัดคือควรจะมีสักพันเหรียญ นะครับหลังจากผ่าน backtest มาทั้งหมดตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับตัวนั้นมันมัน backtest ได้เพราะว่ามันเทรด time frame เดียว ตัวนี้ผมสามารถหากราฟมาได้แค่ปีเดียวคือปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นกราฟที่ที่ถือว่ามีทั้ง sideway และกระชากเป็นเทรนด์ด้วย ผมก็ถือว่าเหมาะสมดีไม่งั้นเนี่ย มันจะเปลืองดิสมากๆซึ่งตอนนี้ดิสผมก็ นี่แหละเต็มไปแล้ว <coughs> เต็มไปแล้วจริงๆผมแบ่งแบ่งจากได้ซีมาเป็นได้ดีแต่ผมย้ายกลับไปไม่เป็นผมก็เลยเออต้องต้องต้อง ต้องเซ็งไปก็เลยโหลดมาได้ตัวเดียวแล้วทีนี้พอโหลดถ้าเกิดจะโหลดมาสักสามปีมันมันไม่พอเพราะผมต้องใช้มีทั้งหมดสี่ time frame นะเพราะว่า อี เอ ตัวเนี้ยมันเป็น multiple time frame นะครับก็จะมีห้านาที หนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วก็หนึ่งวันนะครับก็จะเป็น multiple time frame คือใช้สัญญาณใน time frame ใหญ่ แล้วก็ใช้สัญญาณใน time frame เล็กในการเทรดนะครับใช้สัญญาณบอกว่าบ่งบอกว่าเป็นเทรนด์อะไรดี นะครับแล้วก็ใช้ time frame เล็กเป็นตัวยืนยันอีกทีนะครับโดยการใช้แท่งเทียนเป็นตัวยืนยัน นะครับมันก็เลยมีประสิทธิภาพที่ว่าค่อนข้างที่จะมีออเดอร์ที่แม่นถึงถึงแม้ว่าแม่นก็อย่างที่บอกแหละครับเทรดมือเรายังมีพลาด อี เอ มันก็พลาดได้เหมือนกันถึงแม้ว่าจะมีแท่งเทียน confirm นะครับดังนั้นพอเวลามันพลาดก็เหมือนเดิมมันก็แก้ไม้ให้เรา นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็ควรจะเป็นสัก หนึ่งพันเหรียญแหละความจริงก็ควรจะเป็น หนึ่งพัน เหรียญ แต่ผมลองเอาเป็น run แบบหนึ่งร้อยเหรียญก็ได้หนึ่งร้อยเหรียญเราจะเป็นจะต้องปรับ จุดนี้นิดๆหน่อยนะครับก็ลองรันดู <coughs> ปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นะครับการ run มันก็ออกออเดอร์แล้วก็จะมี trailing stop ตามนะครับทำไมถึงมี trailing stop ตาม เพราะว่าตัวเนี้ยครับส่วนใหญ่มันจะ follow trend ไปนะครับชุดแรกๆมันเลยจำเป็นที่จะต้องอ่ามี trailing stop ตาม แต่ถ้าเกิดพอมันเริ่มมีการผิดทางเยอะปุ๊บ เราจำเป็นต้องรีบ clear order นะครับ อย่างอันนี้เราใช้สัญญาณจาก time frame day เพื่อที่จะเข้ามาเทรดในอ่าห้านาทีนะครับ ถ้าเกิด time frame day ยืนยันเป็นเทรนด์นะครับ ใน ห้า นาทีต้องยืนยันการกลับตัว ถึงจะเข้าเทรด นี่อย่างนี้ นี่อย่างตัวนี้ยืนยันการกลับตัวปุ๊บเข้าเทรดทันที อย่างตัวนี้ก็ยืนยันการกลับตัวเพราะว่าแท่งนี้กลืนกินแท่งนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันกลืนกินแท่งก่อนหน้า คือมันต้องกลืนกินที่ที่ที่พอเหมาะพอควรนะฮะ พอมันมาได้เรื่อยๆ มันก็ต้องทำ trailing stop นะครับ มันก็จะไหลไปเงี้ย วิ่งไปพอเวลาได้มันก็จะได้แบบเนี่ยค่อนข้างที่จะคำใหญ่คำโตนะครับ ดังนั้นเนี่ยจาก หนึ่งร้อย เหรียญไปเป็น สองร้อย เหรียญเนี่ยครับ <coughs> มันใช้เวลาอยู่ แปด วัน เราเริ่ม run ตั้งแต่วันที่ สอง อาจจะไม่ถึง แปด ด้วย ไม่ติดเสาร์อาทิตย์อีก เนี่ยอย่างคำโตๆเงี้ยออก ศูนย์จุดศูนย์สาม ออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้ตั้ง สองร้อยห้าสิบ จุด ใช่ไหมครับ ก็ก็คือได้ สอง เหรียญกว่า สองเหรียญจุดห้า อย่างตัวนี้ออก ศูนย์จุดศูนย์แปด ก็ได้ สามสิบเก้า ก็ปุ๊บ ปิดเคลียร์เป็นออเดอร์ใหญ่ เพราะว่ามันเป็นระบบ trailing stop นะครับ ถ้าเกิดอยากปลอดภัยเลย ก็แนะนำเป็น หนึ่งพัน เหรียญเหมือนเดิม จะปลอดภัยที่สุด เพราะว่าดอดาวเขาอยู่ที่ ยี่สิบ ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะครับ อย่างตะกี้เรามีการเบิ้ลที่เยอะปุ๊บ ดังนั้นเนี่ย พอเขากลับมามีการยืนยัน confirm ตัวนี้เป็น engulfing หรือว่าแท่งกลืนกิน อย่างเงี้ย แท่งกลืนกินเงี้ย แท่งกลืนกินเน้นๆอย่างเงี้ย อย่างตัวเนี้ยมันควรจะทำกำไรได้ใช่ไหมครับ แล้วก็แต่อย่างว่าครับ ถ้าเกิดมัน มันง่ายแค่นี้คนเทรดทั้งโลกมันก็ได้กำไร มันก็ต้องมีการแก้ไม้แก้อะไรกันไปในเรื่องของของ อี เอ นะครับ นี่หนึ่งเหรียญ <coughs> อ่ะหนึ่งร้อยเหรียญขออภัย หนึ่งร้อยเหรียญเขาก็ทำกำไรมาแล้วใน สิบสอง วัน ตอนนี้อยู่ที่ สิบสอง ตอนนี้ก็ไป หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ไอ้ส่วนส่วนตัวจริงผมเดี๋ยวผมต้องไปใส่โค้ดโชว์ค่าโชว์อะไรตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เพจก็ได้ที่ ต้องที่เพจแหละ ต้องที่เพจเทรดแบบวิศวะนะครับ เพจวิศวะจัดให้โดนแฮ็กไปแล้วก็โดนเก็บตังค์แบบไม่เป็นธรรม ผมก็ไม่ไปยุ่งกับมันละนะครับ ก็มาเริ่มเพจใหม่ดีกว่านะครับ เนี่ยฮะมันก็จะเป็นงี้อยู่ เนื่องจากว่า time frame day เนี่ย มันยังเป็น confirm ที่จะต้องเป็นขาลงอยู่นะครับ มันก็เลยมีออก order sell เป็นส่วนใหญ่นะครับ ใช่ ออกออเดอร์ sell เป็นส่วนใหญ่ มันจะออกออเดอร์ buy เป็นบางชุดนะ เพราะว่าเราใช้ time frame day เลย มันก็จะใช้แบบว่า เฮ้ย โอเค รอจังหวะมันยืนยันเราค่อยเข้า sell อะไรทำนองนี้ การคัดกรองเทรนก็จะใช้เจ้าตัว moving average บ้างนะครับ อ่ะ อย่างนี้พอมันมีอยู่ประมาณนี้มันก็เริ่มเริ่มเริ่มแก้มาได้ ถ้าเกิดมันสามารถปิดได้ มันก็ดี แต่ถ้าเกิดมันยังปิดไม่ได้ มันก็จะมีไม้ชุดต่อไปรออยู่นะครับ เราสามารถล็อกเขาเรียกนะ ล็อกเจ้าตัวออเดอร์ได้นะครับ ว่าไม่ให้มันออกออเดอร์เกินกี่ล็อต อย่างสมมุติเรามีพอร์ตแบบเฮ้ยห้าสิบเหรียญ เอาออกแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วกัน ลากยาวไปเลยอะไรเงี้ย มันก็ทำได้นะครับ แต่การปิดการทำกำไรเนี่ย มันก็จะจะยากลงหน่อย ใครพอร์ตใหญ่สามารถเปลี่ยนการคูณเนี่ยเป็นคูณสองก็ได้ แต่ผมคูณ หนึ่งจุดห้า ผมถือว่ามัน เอ่อ <coughs> ใน เอ็ม ห้า มันสามารถ เอ่อ สามารถกระชากตบลงมาทำกำไรได้นะครับ ที่เทรด time frame เล็ก แต่ว่าผมต้องใช้ time frame ใหญ่ค้ำนะ ถ้าไม่ใช้ time frame ใหญ่ค้ำผมไม่เทรด นี่อย่างตัวนี้เห็นไหมฮะ มีการ confirm ปุ๊บ ผมก็เข้าเลย เพราะถ้าเกิดเข้าทั่วไปเขาก็จะปิดข้างบนใช่ไหมฮะ เนี่ยมันก็จะได้คำใหญ่คำโตอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ พอมันรูดมาพอมันรู้ว่ามันเป็นเทรนด์เนี่ย ปิดได้ตั้งเท่าไหร่อ่ะ จากสามร้อยได้ไปสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยได้หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญแต่เงี้ยผมว่ามันก็เป็นการถือที่คุ้มอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่ถึงเดือนเลยได้ไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ถ้า run เนี่ยมันจะใช้เวลาดูคลิปเป็นชั่วโมงเลย เอาเป็นสั้นๆแล้วกัน ลองดูตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่อย่างเห็นไหมฮะ มัน confirm แท่งเทียน confirm แท่งเทียนกลืนกิน มันก็จำเป็นที่ต้อง ต้อง ต้อง ต้องออกออเดอร์นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอ sell นะ เพราะ อี ยู อี ยู ปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนใหญ่เป็น sell นะ <coughs> อี ยู สองพันยี่สิบสี่ โอ้ตะกี้ทองนี่ลองขำๆเลยนะเนี่ย นี่เห็นไหมฮะ สองพันยี่สิบสี่ อี ยู เป็นไงฮะ นี่ตั้งแต่มกราเนี่ยไล่มาเป็น confirm sell จริงๆแถวนี้ควรจะ buy แต่ตะกี้มันยังไม่ถึง Feb นะครับ ยังไม่ถึงกุมภานี่เริ่มจะเข้ากุมภามันก็จะต้องหาจังหวะเข้าถือ buy แถวนี้ละ พอมันเป็น sell confirm แท่งอะไรของมัน มันก็จะต้องถือแต่ sell อย่างเดียวละ มันก็จะได้คำโตๆนะครับ อย่างที่บอกคือถ้าเกิดอยากปลอดภัยก็ต้องเป็น หนึ่งพัน เนี่ยจะดีสุดนะครับ สามารถปรับตกแต่ง ห้าร้อย ก็ยังดีนะครับ ดอดาวถือว่า เอ้ย พูดตรงฝั่งผิด max maximum นะครับ ของมันก็อยู่ที่ สี่สิบสอง ถ้า หนึ่งพัน เนี่ย ยี่สิบสี่ เอง นิดเดียวเอง น้อยมากนะครับ เนี่ย หนึ่งพัน เนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ สามร้อย ยังล่อไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันจะมีโอกาสถ้าไม่แตกก็ดีไป อย่างอันนี้ ร้อยเหรียญ อยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันก็ถือว่า work ในระดับหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ท่านจะเลือกใช้มันละ ก็ลองดูกันนะครับ อย่างนี้ก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ หนึ่งพันสี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มความเสี่ยงเข้าไป ก็จากบวกถ้าเกิด หนึ่งพัน ตะกี้เราบวกอยู่ที่ หนึ่งพัน แปดสิบ ใช่ไหมฮะ เราเพิ่มความเสี่ยงเข้าไป ก็ได้กำไรมา สามพัน ก็ได้ได้ได้เพิ่มมาอีกพันหนึ่งกับเพิ่มความเสี่ยงมาอีก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้เลย นี่เขาก็พอมันผิดทางมีการ confirm เขาก็ต้องเบิ้ลไปเรื่อย เพราะว่าตอนเนี้ย พอร์ตเรามันไปเท่าไหร่ละ พอร์ตเรามันไป แปดร้อยละ นั่นแปลว่าเราบวกไปแล้ว โอ้โห แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังยังไม่ถึงปีใน สาม เดือน อย่างนี้ต้องเอาไป test กันดูนะครับ เอาไปใช้ โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาที่เพจเทรดแบบวิศวะได้ ต้องการไฟล์ก็อย่างที่บอกครับ ก็คือกดไปที่ลิงก์แล้วก็สมัครแล้วก็แคปรูปเจ้าตัว เอ็ม ที โฟร์ มานะครับ เพื่อเป็นการยืนยัน เราก็จะส่ง อี เอ ไปให้ในเมลนะครับ แล้วก็ตัว setup อะไรเดี๋ยวเราจะส่งให้ไปด้วยนะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
音乐照我愁更愁，将柴细柳奈父谋，只能与风相伴。